สวัสดีกันด้วยนะฮะ เจอเจอกันเช่นเคยนะฮะสำหรับรายการ HangoutThailand นะครับ คลิปนี้นะฮะเราจะพาไปพิชิตยอดเขาเทวดากันนะครับ ยอดเขาเทวดาเนี่ยนะฮะตั้งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โดยคลิปนี้นะฮะเราจะพา Honda Moove นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะฮะขึ้นยอดเขาเทวดากันนะฮะคลิปนี้นะฮะเราจะพักเจ้า ที อาร์ เค ไว้ที่บ้านนะฮะเราจะไม่พาขึ้นนะฮะเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเจ้า Honda Moove เนี่ยนะฮะจะขึ้นยอดเขาเทวดาได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมออกเช้านะฮะออกประมาณตีสี่นะครับก็ช่วงเดินทางมาที่สุพรรณบุรีนะฮะก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับเพราะว่ามันมืดมากนะฮะแต่ก่อนที่จะถึงยอดเขาเทวดานะฮะเราขอแวะเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนกันก่อนนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนเนี่ยนะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นโครงการพระราชดำรินะฮะของรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนเนี่ยนะฮะสร้างเมื่อพศสองห้าสองเจ็ดนะครับและได้เสร็จสิ้นในปีพศสองห้าสามศูนย์นะฮะซึ่งสามารถส่งน้ำช่วยเหลือเกษตรกรได้ประมาณ เจ็ดพัน ไร่นะฮะสองข้างทางก่อนที่จะถึงอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่เกษตรกรนะฮะ ถนนทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะฮะถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับมีหลุมมีบ่อค่อนข้างที่จะมากเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะแลกมาด้วยความสวยงามของอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะสำหรับการเข้ามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำความสวยงามนะฮะขอบอกได้เลยนะครับว่าสวยงามจริงๆนะครับเป็นถนนที่เรียบยาวนะฮะ หลังจากได้ชื่นชมถนนนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะฮะไม่รอช้านะครับออกเดินทางไปยังอำเภอด่านช้างนะฮะเพื่อมุ่งหน้าไปยังยอดเขาเทวดานะครับซึ่งภารกิจเราวันนี้นะฮะก็เหลือระยะทางประมาณ แปดสิบ กว่ากิโลนะฮะแต่ด้วยรถนะครับด้วยจำกัดเรื่องของความเร็วนะฮะก็ทำเวลาไม่ค่อยได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับก็ขี่ไปเรื่อยๆนะฮะชื่นชมธรรมชาติของสองข้างทางไปนะครับพอขี่มาได้สักพักนะฮะก็โชคดีนะครับได้เจอบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงามนะฮะเลยจอดรถเก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชมกันนะครับ หลังจากแวะพักรถพักคนนะฮะเก็บภาพบรรยากาศแล้วนะครับในที่สุดเราก็ถึงบ้านตะเพินคี่แล้วนะฮะก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องลงชื่อนะครับลงทะเบียนก่อนเราจะเข้าไปใช้สถานที่นั้นๆนะครับทางเจ้าหน้าที่นะฮะอัธยาศัยดีมากเลยนะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมเป็นการส่วนตัวไว้เลยนะฮะบ้านเพินตะคี่นะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะซึ่งเป็นปากทางเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติพุเตยซึ่งสภาพถนนนะฮะวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะมากนะฮะสภาพรถก่อนจะเข้าไปนะฮะเงาวิบนะครับเดี๋ยวคอยดูหลังจากนี้นะฮะว่าสภาพรถเราจะเป็นยังไงนะฮะ หลังจากลงชื่อเสร็จแล้วนะฮะก็ไม่รอช้านะครับก็ออกเดินทางไปยังที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะฮะเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับและคืนนี้นะฮะเราก็จะพักที่คุลุงดองนะฮะบ้านรักเขาหนึ่งคืนนะฮะและพรุ่งนี้เช้านะฮะเราก็จะออกเดินทางไปยังยอดเขาเทวดากันนะครับ หลังจากขับมาเป็นเวลาสักพักนะฮะแล้วก็กินฝุ่นกันไปสักพักใหญ่ๆนะฮะก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะจุดชมวิวนะครับก่อนที่จะถึงปากทางเข้าอุทยานพุเตยนะฮะจะมีจุดชมวิวอยู่สองจุดนะฮะซึ่งทางผมนะฮะได้จอดจุดชมวิวจุดแรกนะฮะเพื่อเป็นการพักรถพักคนนะครับเดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศนะฮะโดยรวมนะครับว่าจุดชมวิวเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะฮะ หลังจากเก็บภาพบรรยากาศเสร็จนะฮะก็ออกเดินทางต่อนะครับไปยังอุทยานแห่งชาติพุเตยนะฮะอุทยานแห่งชาติพุเตยเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ไร่นะครับ ในที่สุดก็ถึงสักทีนะฮะอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องชำระค่าผ่านทางนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่นี่เขาเรียกกันอย่างนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งค่าผ่านทางนะฮะทางผมได้ชำระยี่สิบบาทนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่า ว่าจ่ายถูกหรือเปล่านะครับ หลังจากได้ชำระค่าผ่านทางเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เดินทางเข้าไปยังหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะฮะเพื่อที่จะไปที่พักนะครับแต่ปัญหาของมันนะครับที่นี่คือไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะเราก็ไม่รู้ทางนะครับว่าคุลุดองเนี่ยนะฮะไปทางไหนนะครับก็งานนี้ก็คงต้องสุ่มไปแล้วกันนะฮะ <laughs> ในที่สุดนะฮะก็เหมือนสวรรค์ช่างเป็นใจนะฮะเราก็เจอแล้วนะครับบ้านคุลุดองนะฮะบ้านรักเขานะครับคิดถึงเขาก็มาหาเขานะฮะ <laughs> เป็นสโลแกนของคุลุดองนะฮะ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะคุลุดองเนี่ยนะครับบรรยากาศดีมากนะฮะแต่ภาพที่เห็นจากหน้ากล้องของผมเนี่ยนะฮะคือฝุ่นจับเยอะนะครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่ามันทำไมภาพถึงเป็นอย่างนี้นะครับคุลุดองนะครับมีจุดกางเต็นท์ไว้ให้บริการมากมายนะฮะมีหลากหลายสถานที่นะครับจุดกางเต็นท์ก็กว้างขวางนะฮะบริหารงานโดยพี่เก่งนะครับสนใจก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะจะมากางเต็นท์ที่คุลุดองนะครับอีกอย่างนะฮะที่คุลุดองเนี่ยดีอย่างนะครับก็คือใกล้จุดทางขึ้นยอดเขาเทวดาที่สุดแล้วนะครับก็ที่นี่นะฮะก็มีอาหารไว้ให้บริการนะครับเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับอัตราค่าบริการนะฮะหลังละร้อยนะครับก็ไม่ได้แพงนะฮะถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับและที่นี่ยังมีเต็นท์กับเครื่องนอนไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศมุมสูงของคุลุดองกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนกันนะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวพักผ่อนกันก่อนนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ ยอดเขาเทวดาจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะฮะ จะมีทะเลหมอกให้เราเห็นหรือเปล่านะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ที่นี่นะฮะ HangoutThailand ครับ EP สอง นะครับ